ได้กลิ่นอะไรไหมคะ กลิ่นอายญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เข้ามาในโครงการจะเห็นเด่นเลยนะคะ คือส่วนกลางของเราคลับเฮาส์ที่นี่นะคะ จะเป็นคลับเฮาส์แบบ 2 ชั้นออกแบบสไตล์ญี่ปุ่น ขนาด 1,500 ตารางเมตร และที่อยู่ด้านหลังของนิดตอนนี้นะคะ คืออาคารคลับเฮาส์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคารุอิซาวะโบสถ์ไม้ทรงสูงที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ด้วยการออกแบบที่กลมกลืนทำให้ดูเป็นธรรมชาติ และอบอุ่นแบบนี้ และระแนงไม้ตรงนี้นะคะ ช่วยในการบดบังตา และช่วยบังแสงแดดได้ และสำหรับสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ จะเป็นระบบเกลือขนาด 22 คูณ 5.5 เมตรค่ะ แบ่งเป็นสระเด็กด้วยแล้วก็มีจากุชชี่ด้วยนะคะ แถมยังมีม่านน้ำตก เพิ่มบรรยากาศในความเป็นธรรมชาติ เหมือนอยู่กลางน้ำตกสไตล์รีสอร์ทนะคะทำให้รู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้พักผ่อนในทุกๆวันเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีล็อกเกอร์ไว้เก็บของให้เป็นส่วนตัว และยังมีซาวน่าด้วยให้ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปอีกนะคะ ซึ่งซาวน่าค่ะสามารถเข้าได้ถึง 3-4 คนเลยทีเดียว ไว้มา relax ผ่อนคลายในวันว่างๆได้ เข้ามาในอาคารนะคะ ก็จะเจอกับล็อบบี้ซึ่งผ่านประตูกระจกบานเลื่อนอัตโนมัติ เข้ามาก็จะรู้สึกแบบโล่งโปร่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะที่นี่ออกแบบเป็น double volume ด้วยการออกแบบด้วยหลังคาทรงจั่วสูง แล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วย chandelier ของเรานะคะ แล้วก็มีจุดให้นั่งพักผ่อนหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ และสามารถมานั่งทำงานก็ได้ และการออกแบบผนังกระจกรอบตัวอาคารนะคะทำให้ดูแบบสามารถมองวิวด้านนอกได้แบบโล่งโปร่งสบายเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของล็อบบี้นะคะก็คือห้อง kids room นะคะ ไว้สำหรับลูกน้อยเราได้มาเล่นกันนะคะ และที่นี่นะคะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายให้ลูกบ้านอะครบและชั้น1นั้นไปต่อชั้น 2 กันเลยค่ะ